ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มุนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ XRP ด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทสำหรับกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Luna Classic ดอก 5-8% รวมถึง Bitrue ด้วยนะครับ ก็เป็นกระดานที่เก็บเหรียญต้นน้ำของ XRP เนี่ย ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่ามีการ list เนี่ยค่อนข้างเยอะที่สุด เพราะว่ามันเป็น partner กันนะครับ ตอนนี้ XRP ไม่มี DEX ใครอยากจะเก็บกระดานนี้ แนะนำนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ XRP ข่าวแรกนะครับ ในช่วงนี้ผมน่าจะต้องรวมข่าวเนี่ยหลายข่าวหน่อยนะ เพราะตลาดเนี่ยในวันที่ผมทำคลิปเนี้ย นะครับ มันเป็นช่วงที่ BITCOIN ลงมาประมาณ 101,000 102,000 นะครับ ก็คิดว่าน่าจะทุบอีก นะ เนื่องจาก ภาพเนี่ยนะครับ โดยระยะ ไอ ตัวของตลาดเนี่ยนะครับ หลังจากการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ เหมือนกับมีการปรับ ทุบ เพื่อจะเตรียมตัวนะครับ ที่จะทำราคาขึ้นไป ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังมองนะครับว่าหลักๆเนี่ย ตั้งใจที่จะทุบ altcoin นะครับ โดยเฉพาะฝั่ง ETHEREUM นะเพื่อจะไป เอาเม็ดเงินเนี่ยใส่เข้าไปใน BITCOIN ซึ่งในรอบนะครับปลายปีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่มันขึ้นเนี่ย มันก็จะมี Doge นะครับ แล้วก็ตระกูลของ XRP XLM อะไรพวกนี้ Solana นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดพีคของเขา นะตอนนี้ XRP นะมันก็ สำหรับในประเทศไทยนะครับ ก็อันนี้เป็นรายงาน ฉบับใหม่จากหน่วยงานกำกับดูแลการเงินของประเทศไทย ก็แสดงให้เห็นว่า XRP เนี่ยมีประสิทธิภาพเหนือกว่าสินทรัพย์อื่นๆทั้งหมดในประเทศไทย โดยปริมาณการซื้อขาย 8.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ แอลคอยนี้ นะครับ ดึงดูดใจนะครับ ไม่แพ้ทองคำ กับ BITCOIN เลย นะ ก็คุณสมบัติมันอาจจะแพ้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่า มันถูกนะครับ การดึงดูดใจเนี่ยมันก็มากตามไปด้วย นะครับ แนวโน้มนี้ยังคงดำเนินต่อไปหลายเดือนนะครับ แล้วก็มีการนำมาใช้อย่างแพร่หลาย ความนิยม XRP ในประเทศไทยก็ถูกผลักดันนะครับใน ไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวในโซน Southeast Asia ด้วย นะครับ ที่ชอบ XRP เขาก็บอกว่าทำไมประเทศไทยจึงชอบ XRP รัฐบาลไทยได้ทดลองหลายครั้งอุตสาหกรรมคริปโตโดยเปิดตัวแพลตฟอร์มการชำระเงินใหญ่ และมีการแปลงพันธบัตรรัฐบาลและเป็นโทเค็น สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการในการลงทุนในคริปโตของคนไทยนะครับ ซึ่งเห็นว่ากำลังมีความสนใจ XRP นะแล้วก็รายงานสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ นะของประเทศไทยก็ระบุว่า XRP มีผลดำเนินงานกว่าสินทรัพย์หลักทุกประเภทนะครับในประเทศไทย ก็เขาบอกว่า โดยเฉลี่ยเนี่ยพุ่งขึ้นถึง 390% เมื่อเทียบเป็นรายปีในเดือนสิงหาคมก็เหนือกว่าโทเค็นชั้นนำอย่าง BTC ETH นะรวมสินค้าโภคภัณฑ์อย่างเช่นทองคำอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มองแบบนี้เหมือนกันนะครับว่า XRP เนี่ยมันยังมีช่องทางการเติบโตค่อนข้างไปได้ไกลอยู่นะครับราคามันถูกแล้วเรายังไม่ได้เห็นราคาจริงมันเขาบอกว่าสิ่งที่น่าสังเกตคือ XRP เนี่ย เป็นที่ชื่นชอบ นะครับ ของบุคคลที่ถูกปลดออกจากธนาคารทั่วประเทศไทยนะครับโดยนิยมโทเค็นนะ แล้วก็ถือว่าเป็นโทเค็นที่คลาสสิกด้วยนะครับโทเค็นรุ่นแรกที่มันออกมาพร้อมกับ BITCOIN ระบบนิเวศ Altcoin ก็ยังคงพัฒนาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ทาง XRPL หรือระบบของ Ripple น่าจะ มีการพัฒนาต่ออีกนะ อันนี้ก็ปรากฏครั้งแรกใน Brain Crypto นะครับต่อมานะครับเป็นข่าวของเครือข่ายทอนนะครับเนื่องจากสภาพคล่องของทอนโดยเฉพาะฝั่งของ Stablecoin เนี่ยหลายพันล้านเหรียญกำลังถูกเคลื่อนไหวนะครับเขาก็บอกว่าน่าจะมีการปรับโครงสร้าง USDT ของทอนนะการไหลเข้าของ USDC ที่สูงเป็นประวัติการชี้เห็นถึงจุดที่ดีขึ้นของ Stablecoin นะครับฉะนั้น USDT บนทอนเนี่ยนะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวเนี่ยของกระเป๋าเงินขนาดใหญ่ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วฉะนั้น TRX เนี่ยผมก็ยังมองนะครับเป็นม้ามืดจริงๆนะครับเราอาจจะไม่ได้ ทันสังเกตนะว่ามันจะมายังไงนะแต่ผมคิดว่า ตัวเนี้ยมันมาแน่ นะครับเรามันมีข่าวกับโดนัลด์ทรัมป์หรืออะไรพวกนี้กระเป๋าเงินขนาดใหญ่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วโดยขณะที่ Binance เนี่ยถอยกลับทำให้ Tether Treasury นะครับขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง ฉะนั้นเงิน USDC ก็ไหลเข้าระดับสูงสุดในรอบ 4 ปี นะ ก็มาจากเครือข่ายของทอนเนี่ย ซึ่ง USDT เนี่ยเขาบอกว่าเม็ดเงินเนี่ยมีประมาณ 1,000 ถึง 100,000 เพิ่มขึ้น 3.51% ให้ผล นักลงทุนสถาบันและนักลงทุนมีความกระตือรือร้นมากขึ้น นะก็ทำให้เห็นว่าตัวของทอนเนี่ยก็เป็นอีกเชนหนึ่งที่เติบโตนะครับแล้ววันนี้มีข่าวเรื่องของ Bybit ด้วย นะครับโดนแฮ็ก ข่าวเป็นข่าวฝัดออกมาก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ โจมตีราคาตลาด นะครับทำให้ตลาดเนี่ย โดนสังหารนะครับก็ย่อไปตามระเบียบแหละ นะก็คิดว่า น่าจะอยู่ นะถ้าเกิดไม่อยู่ก็ว่ากันนะเพราะว่าไม่มีใครรู้ สถานการณ์ในอนาคตแต่ส่วนใหญ่ ถ้าเฟดลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ตลาดน่าจะมีการปรับตัวเพื่อ จะขึ้นต่อนะครับซึ่ง การย้ายเม็ดเงินเนี่ยมันก็ย้ายจาก Altcoin เนี่ยไป BITCOIN นะครับต่อมาเป็นข่าวของ BitGo ยื่น IPO พร้อมรายได้ 4.2 พันล้านดอลลาร์นะครับในครึ่งปีแรกของปี 2025 และคริปโตประมาณ 90,000 ล้านเหรียญสหรัฐบนแพลตฟอร์มนะครับบน BitGo เลยนะ อันนี้ก็แสดงถึง BitGo ผู้ให้บริการของ Cryptocurrency เนี่ย ยื่น แบบแสดงรายการข้อมูลการจดทะเบียน S1 ต่อสาธารณะอีกครั้งนะครับโดยผ่านทางกลต.หรือ SEC ของสหรัฐอเมริกาโดยมีแผนที่จะนำหุ้นสามัญประเภท A เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กภายใต้ชื่อ BTGO นะครับหรือ BitGo ก็ได้นะแต่เขาใช้ตัวย่ออย่างนี้นะต่อมานะครับเป็นข่าวของคุณ ไมค์แมกกอเน่นะครับอันนี้ก็เป็นนักยุทธศาสตร์ มหาภาคอาวุโสของ Bloomberg Intelligence นะครับได้โต้แย้งในพอดแคสต์ว่าตลาดกำลังอยู่ในโลกแห่งจินตนาการนะครับและนักลงทุนกำลังให้ความสำคัญสินทรัพย์มากเกินไป นะ แมคโกเน่ก็ชี้ให้เห็นว่าการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไม่ใช่สัญญาณเชิงบวกนะครับสำหรับหุ้นเสมอไป โดยอ้างถึงการลดลงมากกว่า 50% ดัชนี S&P 500 หลังจากการลดอัตราดอกเบี้ยในปี 2544 และ 2550 นะครับสวนทางกับการลดอัตราดอกเบี้ย ฉะนั้นเขาบอกว่าใน พวกกลุ่มสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ย นะ ก็เป็นสินทรัพย์เสี่ยงนะครับแล้วกล่าวว่าแม้ว่าตลาดทองคำยังคงมีแนวโน้มขาขึ้นแต่คริปโตเคอเรนซี มีความเสี่ยง นะครับมากกว่าสภาพคล่องเช่นนี้ โดยย้อน นึกถึงการคาดการณ์ก่อนหน้านี้นะครับของเขาว่า BITCOIN เนี่ยร่วงลงถึง$100,000ภายในสิ้นปีนะ โดยแม็กมกอเน่ว่าตลาดทองคำจะได้เปรียบ นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าช่วงนี้ไมค์แมกกอเน่ออกมา สายสวนผมว่าน่าจะสวนได้เลยข่าวต่อมานั่นก็คือเรื่องของ FTX นะครับ ก็เตรียมจ่ายเงินทุนประมาณ 1.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในเดือนกันยายนวันที่ 30 นะก็ต้องจ่ายนะครับ ซึ่งการเรียกร้องลูกค้าสหรัฐเนี่ยจะได้รับเงินถึง 40% นะครับในรอบล่าสุด ให้ยอดการเล่นทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ 95% ตามข่าวประชาสัมพันธ์ของลูกค้า .com ซึ่งเป็นผู้ ใช้บริการประเทศนะครับของตลาดแลกเปลี่ยนก็จะเพิ่มอีกประมาณ 6% คิดเป็น 78% ของการเงินจ่ายสะสม ส่วนเรียกร้องสินเชื่อทั่วไปไม่มีหลักประกันนะครับและสินเชื่อดิจิตัลก็จะได้รับเงิน 24% ซึ่งจะทำให้ยอดการเรียกร้องเพิ่มขึ้นเป็น 85% นะครับค่าเรียกร้องสินไหมทดแทนก็ตามความสะดวกนะครับที่ได้รับการชำระในอัตรา 120% ซึ่งมีมูลค่า ตาไว้ของการค้างชำระเงินเนื่องจากรอบก่อนได้คืนเงินกว่า 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแก่เจ้าหนี้นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง ของกระบวนการมุ่งหมายที่จะเรียกสินทรัพย์แก่ผู้ใช้แพลตฟอร์มคริปโตนั่นเอง นะครับฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายนปี 2565 ก็ส่งผลให้ตลาดเนี่ย เป็นตลาดหมีอย่างรุนแรงนะครับแซมแบงก์แมนไฟผู้ก่อตั้ง CEO แพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนนะครับกำลังโทษจำคุกถึง 25 ปี หลังจากถูกตัดสินความผิดในข้อหาฉ้อโกงถึง 7 กระทงด้วยกัน นะก็เป็นผลเพราะว่าเดือนกันยายนวันที่ 30 เนี่ยแหละนะครับเป็นผลที่ทำให้ตลาดในช่วงนี้เกิดความผันผวน นะ ด้วย เรื่องของ FTX ก็ด้วยเรื่องของ Bybit ก็ด้วยนะ ไม่รู้ว่า เรื่อง Bybit เรื่องตลาดคริปโตอะไรอย่างเงี้ยนะที่มันลงเนี่ยเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกเนี่ย อาจจะเป็นการเตรียมกันก็ได้ นะครับของ FTX เนี่ยแหละนะครับเมื่อไหร่มีข่าว FTX ตลาด มักจะมีปัญหาทุกทีแต่มันจะมีผลดีต่อเหรียญของเขาเอง CZ ผู้ก่อตั้ง Binance เผยสาเหตุราคาของ BNB พุ่ง 1,000 ดอลลาร์ นะครับไม่มีเหตุผลแน่ชัด แต่เขาก็แบ่งปัจจัยมีอิทธิพลต่อการเพิ่มขึ้นนะครับ จากนั้นชางเพิงเจาก็สังเกตว่ารัฐบาลใหม่เป็นมิตรกับคริปโตเคอเรนซีสหรัฐนะ โดยระบุว่า BNB Chain เนี่ย ได้บรรลุปริมาณธุรกรรมสูงสุดแล้วเนื่องจาก เวลาบล็อกลดลง 3 วินาทีเหลือ 0.75 วินาทีเพิ่มความจุ นะครับแล้วก็ทำธุรกรรมลดลงถึง 10 เท่า เขายังตั้ง ข้อสังเกตว่า Stablecoin มูลค่า 1 ดอลลาร์ออกมาโดย WLF ก็ผลักดัน ในระบบนิเวศนะครับฉะนั้นผมว่าข่าวแบบนี้ ไอ้เรื่องของธุรกรรมอะไรพวกนี้เดี๋ยวมันจะมีอีกเหรียญเหมือนกันนั่นก็คือตัวของ TRX นะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะออกมายังไงนะ นอกจากนี้นักพัฒนาระบบนิเวศแล้วเจ้าเนี่ยได้กล่าวถึงปัจจัยเช่นการฟ้องของ SEC ต่อ Binance และ CZ การลงทุนบริษัทร่วมขนาดใหญ่ และความสำเร็จโครงการต่างๆ อย่าง PancakeSwap Lista นะครับเขายังตั้งข้อสังเกตว่า BNB ได้เผาโทเค็น 1.6 พันล้านด้วยนะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักๆนะครับโดยรวม นะที่ทำให้ตัวของ BNB เนี่ยถึง 1,000 ดอลลาร์ Michael Saylor เปิดเผยข้อมูลของ Bitcoin Tracker นะครับของบริษัทอีกครั้ง และดึงดูดความสนใจนะครับ แล้วเขาก็ใส่ จุดสีส้มกำลังขยับขึ้นไปทางขวานะ แล้วเขาก็แถลงการนะครับว่า สัญญาณซื้อใหม่เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะเพราะว่าแกช้อนเรื่อยๆเลยนะในช่วงนี้ นะเราแกก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาของ BITCOIN เนี่ย ไม่เทลงไปมากกว่านี้นะครับ เป็นคนหนึ่งเลยแล้วก็ถ้าผลมันเป็นตรงข้ามเนี่ย BITCOIN ก็จะถูกเทนะ ถ้าเกิดแกมีปัญหาอะไรขึ้นมานะครับ ฉะนั้น MicroStrategy มักจะประกาศการซื้อ BITCOIN ใหม่ในวันถัดไป ฉะนั้นราคา BITCOIN เฉลี่ยนะบริษัทปัจจุบัน ก็อยู่ที่ 73,913 ดอลลาร์สหรัฐ RippleX นะครับ มีการประกาศแผนงานของ XRPL Institutional DeFi ซึ่งเป็นระยะต่อไป นะครับ นั่นคือเรื่องของการจัด กฎระเบียบในด้านธุรกิจนะครับ ภายในตัวของธุรกิจของ RippleX นะครับ หรือตัวของ Ripple เองเลย เรื่องตามกฎระเบียบการให้การกู้ยืมและความเป็นส่วนตัว ซึ่งสัญญาณชัดเจนและผลักดันให้ผู้เล่นอยู่ภายใต้การกำกับดูแล เข้ามาอยู่ในเครือข่าย นะครับ แล้วก็ RippleX เนี่ยเขาตั้งมาเพื่อเป็นหน่วยงานพัฒนาและนวัตกรรมของ Ripple ให้การสนับสนุนระบบนิเวศของ XRPL นะ แล้วมีการระดมทุนสำหรับโครงการต่างๆนะครับ พัฒนาฟีเจอร์ต่างๆ แล้วก็การสร้างโทเค็นแล้วก็เครื่องมือของ DeFi อีกหน่อยเดี๋ยวก็จะมีอีกหลายเหรียญนะครับเข้ามา ตอนนี้โปรโตคอลการกู้ยืมแบบ Native ก็จะเปิดตัวนะครับ เป็น เวอร์ชัน 3.0 นะครับ ปลายปีนี้เป็นรูปแบบของ XRPL เพราะ XRPL ยังไม่มี DEX ยังไม่มีอะไรเลยเนาะนะครับ มีแต่ตัวบล็อกเชน มีพวกสแกนอะไรพวกนี้ ต่อมาอีกข่าวหนึ่งคือวาฬถือ XRP ประมาณ 47.3 พันล้านนะครับ ขณะนี้แนวรับคือ 2.70 ที่แข็งแกร่ง รู้สึกว่าจะไม่ลงไปนิดเดียวเนาะประมาณ 2.7 2.6 นะครับ แล้วขณะนี้ดูเหมือนว่าตลาดเนี่ย เริ่มไม่ลงแล้ว นะครับ เพียงแต่ ตอนนี้มันแนวรับที่แข็งเนาะ เราลักษณะกราฟเนี่ยก็บ่งบอกถึง ความเป็นไปได้เนี่ยสองอย่างนะครับ นั่นก็คือ อาจจะมี คลื่นลูกใหญ่อีกเวฟหนึ่งนะครับ อันนี้คือหนึ่ง กับอันที่สองคือหมดขาลงแล้วนะครับ เป็นแค่การย่อเพื่อจะไปต่อ นะ ก็แนวรับแข็งแกร่ง นะครับ แล้วก็ วาฬถือประมาณ 47,300 ล้านนะครับ ก็ถือว่าเยอะเลย ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 100 วัน MA นะครับ ซึ่งเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ 2.80 ดอลลาร์สหรัฐ นะ ก็แสดงถึงความแข็งแกร่ง โดยดัชนี Relative Strength Index หรือ RSI ทรงตัวอยู่ในบริเวณเป็นกลาง ราคาค่อยไปต่อเรื่อยๆนะครับ เรามาดูอีกเหรียญด้วยกันนั่นก็คือ Hyperliquid นะครับ วาฬเดิมพันหรือ stake ไว้ประมาณ 15 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หลังจากตลาดตกต่ำในวันที่ 22 กันยายนปี 2025 นะครับ เราก็มีรหัสกระเป๋าด้วย ได้ฝากเงินเป็น USDC นะครับ ประมาณ 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เข้าใน Hyperliquid สถานะ long นะครับ มี leverage บน BITCOin หรือ BTC Solana ดั้งเดิมของ Hyperliquid นะครับ ของ Hype เหรียญนี้ก็คือ HYPE นะครับ เหรียญมีมปั๊มทันทีนะ ก็มีหลายเหรียญเลยนะครับ ปั๊มผมก็ช้อนเรื่อยๆนะ กะจะให้มันประมาณสัก 1 ล้านเหรียญ นะ ผมกะจะปั๊มเนี่ย ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับ ค่อนข้างถือเยอะด้วยนะครับ อะไรที่เป็นเหรียญใหม่แล้วทุบมาเยอะๆแล้วเนี่ย ผมว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าเข้านะ ข้อมูลนี้มาจาก Look on Chain วาฬได้ย้ายเงินประมาณ 15 ล้าน USDC จาก Arbitrum ไปยัง Hyperliquid นะครับ ในสถานะ long นะ ก็ลองดูนะครับ ต่อมานะครับเป็นคู่แข่งของ Hyperliquid ที่ได้รับการสนับสนุนจาก Binance และ CZ ล่วงโยงนะครับ จากการพุ่งขึ้นสูงถึง 1,700% จากนั้น Hyperliquid เนี่ย ถ้าดูตามข้อมูล Binance เป็นคนสนับสนุน อีกเหรียญหนึ่งคือ Aster สกุลเงินนะครับ ASTER สกุลเงินดิจิตอลแบบดั้งเดิม Aster นะครับ เป็นแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนแบบกระจายศูนย์บนเครือข่าย BNB Chain ก็พุ่งกว่า 1,700% ภายในไม่กี่วัน ข้อมูลนี้มาจาก Coin Market Cap นะครับ ระบุว่า Aster เนี่ยพุ่งถึง 1,677% ในช่วง 7 วันที่ผ่านมา โดยโทเค็น Aster เนี่ยทำสถิติสูงสุดตลอดกาลที่ 1.97 ดอลลาร์ในวันที่ 21 กันยายนนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ร่วงลงเกือบ 35% มาอยู่ที่ 1.275 นะ ดอลลาร์สหรัฐในวันจันทร์นะ ก็ มีการชำระบัญชีถึง 1.7 พันล้านดอลลาร์นะครับ Aster ก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้น CZ ของ Binance ก็ได้รับการสนับสนุน นะ อย่างชางเพิงเจ้าเนี่ยนะครับ หรือ CZ ก็ ก่อตั้ง Binance ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ Aster ด้วยนะบน X หลายครั้ง และก็ครั้งนี้ก็ได้ทวิตเกี่ยวกับเรื่องของ Aster เนี่ยแหละนะครับทำให้เกิดการคาดเดานะจากชุมชนนะครับ การมีส่วนร่วมสนับสนุนเหรียญ Aster เหรียญ Hype นะ CZ ก็สนับสนุนหลายหลายเหรียญเลยนะครับ ฉะนั้น Aster ยังเป็น L1 นะครับ แล้วก็ ผู้ที่สนับสนุนอย่าง YCI Lab นะ อย่างวันนี้เหรียญออกมาใหม่เนี่ยฮามิเนี่ยก็สนับสนุนโดย YC Lab เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็น Lab ที่อยู่ในเครือข่ายของ Binance Lab หรือ Binance ด้วย บริษัทของ Toyota นะครับ อันนี้ก็เขามีบริษัทย่อยเป็น lab ของบล็อกเชนของเขาเลยนะ ก็ Toyota Motor Corporation เปิดตัวโครงการเรื่องของ Woven City นะครับ ก็คล้ายๆกับตัวของ Smart City นั่นแหละนะครับ คือใช้ AI ใช้บล็อกเชนเนี่ยเป็นศูนย์กลาง แต่ตัวของ Toyota เนี่ย โดยใช้ Woven City เนี่ยนะครับ มันจะเป็นฝั่งของ ETHEREUM มากกว่า โดยอยู่ในเครือข่ายของ ERC 4377 นะครับ ก็เป็นระบบแบบ P2P นะครับ มีการทดสอบพลังงานจริง ฉะนั้นก็เตรียมตัวนะ เขาคิดว่าเขาเตรียมตัวแล้วนะครับ ซึ่งพื้นที่เนี่ยก็อยู่ในบริเวณเชิงเขาไฟฟูจินะ พื้นที่ดังกล่าวก็ครอบคลุมประมาณ 175 เอเคอร์ หรือประมาณ 708,000 ตารางเมตรนะครับ อยู่ในระยะเวลาการดำเนินงานนะฝั่งของเหรียญต้นน้ำของ XRP ก็ทำไปไว้ประมาณสัก 2-3 วันด้วยซ้ำไปนะ ก็ข้อมูลนะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม แล้วก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่มของ XRP นะครับสำหรับวันนี้เราก็ฝากสำหรับเสื้อช่องด้วยละกันนะครับ ได้รับแรงบันดาลใจจากทอนนะครับ ใครอยากสนับสนุนก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการวางแผน Pre-order อะไรอย่างนี้อีกนะ ซึ่งราคา Pre จะถูกกว่าราคาสต็อกนะครับ ข้อมูลน่าจะมีอยู่ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ